สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับทะเลจำลองของจังหวัดอุบลราชธานีครับที่อำเภอสิรินธรนะครับมีชื่อว่าอนันตลีคาบาน่าครับ
จักบาทครับ
ค่าเข้าคนละแปดสิบบาทค่ะลูกค้ากี่ท่านคะ
จะเสียค่าเข้าชมนะครับ
คนเดียวครับ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท โดยเราจะได้รับคูปองเพื่อแลกป๊อปคอร์นแล้วก็มีเหรียญสำหรับไปหยอดตุ๊กตาด้วยนะครับ
ขออนุญาตติด wristband ให้นะคะ อันนี้คูปองแลกป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็เหรียญคีบตุ๊กตาค่ะ
ครับผม
ตังทอนค่ะ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ โดดเด่นด้วยการออกแบบสไตล์ซานโตรินี ที่ผสมผสานกับบรรยากาศธรรมชาติของภาคอีสานนะครับ รีสอร์ทแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่ตำบลฝางคำอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีครับ โดยเขาจะเปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มพาทุกท่านนะครับเดินสำรวจนะครับผมมาเป็นครั้งแรกเลยครับ บรรยากาศเนี่ยแค่เดินยังไม่ทั่วนะครับผมเข้ามาสัมผัสบรรยากาศถือว่าแปดสิบบาทที่เราเสียค่าใช้จ่ายไปนะครับผมถือว่าคุ้มนะครับ ดูคร่าวๆด้วยสายตาในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ ประมาณยี่สิบไร่ครับ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ สำหรับบริเวณของอนันตลีนคาบาน่านะครับจะเห็นลักษณะของการก่อสร้างเนี่ยนะครับก็จะใช้โทนสีขาวสลับกับสีฟ้าเป็นหลักเลยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ชายหาดจำลองกันเลยครับ เราสามารถที่จะชมวิวจากจุดนี้ได้นะครับนะมีชายหาดมีผ้าเต็นท์ให้นั่งชมวิวชายหาดนะครับวันนี้ผมมานะครับก็เป็นเพราะไม่มีคนนะครับก็มาตอนช่วงบ่ายๆนะครับบรรยากาศนะครับแล้วก็ไม่ใช่วันหยุดด้วยนะครับ เราดูบรรยากาศนะครับก็ร่มรื่นตามสไตล์นะครับ ก็ร้อนนิดนึงครับอากาศครับบรรยากาศดีๆชิลๆนะครับนั่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกับเราไปเที่ยวชายหาดของต่างประเทศครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมบริเวณโดยรอบนะครับซึ่ง ด้านขวามือผมเนี่ยด้านด้านซ้ายมือผมนี่นะครับจะเป็นร้าน เครื่องดื่มนะครับกาแฟกาแฟเราสั่งที่นี่นะครับแล้วก็แลกป๊อปคอร์นที่แต่ผมยังไม่แลกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมก่อนนะครับ
เดี๋ยวขากลับจึงรับ
หลังจากที่เราสั่งอาหารหรือว่าสั่งเครื่องดื่มเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะมีจุดให้เรานั่งเป็นร้านให้เรานั่งหลายๆส่วนเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ส่วนแรกกันก่อนนะครับผมจะพาท่านเข้าไปดูเยี่ยมชมในส่วนของ
มันมากิน
อ่าที่นั่ง ที่เขาจัดสรรไว้ค่อนข้างดีนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยเป็นจุดแรกนะครับด้านซ้ายมือขวามือเนี่ยเป็นจุดนั่งสำหรับรับประทานอาหารได้นะครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมที่ ห้องนี้เลยครับ อาจจะแปลกๆตานะครับ เพราะเป็นมุมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็จะปรับภาพยากนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นมุมโค้งมุมกว้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมในห้องเลยนะครับ บรรยากาศจัดไว้ดีเลยครับ ร่มรื่นนะครับ แล้วก็ข้างในอากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ค่อนข้างเย็นนะครับ ก็จะมีการเปิดเพลงคอตลอดเวลาเลยครับ ได้บรรยากาศของการท่องเที่ยวเลยนะครับ นั่งชิลๆนะครับ ปล่อยให้เด็กๆไปเล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็นั่งหามุมถ่ายภาพที่สวยนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นในส่วนของที่ยื่นออกไปนะครับ ก็จะสามารถไปนั่งชมวิวด้านนอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมนะครับ เนี่ยครับ เป็นมุมมองของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาก็จะแปลกตานิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็การใช้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานี่ก็จะตัดปัญหาเรื่องของพื้นที่ที่ห้ามใช้โดรนนะครับ เราก็ใช้เขาเรียกว่าเฟกโดรนก็คือมุมมองหลอกเหมือนกับใช้โดรนนะครับ ประมาณนั้นนะครับเนี่ยบรรยากาศของชายหาดจำลองนะครับ เป็นการจำลองนะครับชายหาดซันโตรินีของประเทศกรีซนะครับบรรยากาศแล้วก็น้ำสวยเลยครับ ใสออกเป็นเขียวๆนะครับ แต่ว่าใสสะอาดงามตาดีนะครับก็บริเวณที่นั่งก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ในช่วงแรกๆของการเปิดประมาณสักช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย
โอเคนะครับ
แทบจะไม่มีที่นั่งเลยนะครับ เพราะว่าคนหลั่งไหลมาเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ซาซานิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ช่วงของไฮซีซั่นนะครับ ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวที่คนเข้ามาเที่ยวจังหวัดอุบลเยอะๆ หรือว่าช่วงงานประเพณีแห่เทียนในช่วงเดือนกรกฎาคมนี่ก็คนจะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมนะครับ ตัวชายหาดนะครับ ก็จะมีสะพานพาดผ่าน
ไม่ใช่ช่วงโควิด
พื้นที่นะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ เสียดายวันนี้ผมไม่ได้หยิบโดรนมาด้วยครับ โดรนมาก็ลำบากนะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยด้วยครับ ก็เลยได้บรรยากาศที่สวยงามเลยครับ เที่ยวคนเดียวถือกล้องถ่ายคนเดียวครับ <laughs> ไม่ต้องมีผู้ช่วยกล้องครับ เลือกมุมมองเอาเองนะครับ
มาดูความอลังการของสร้างครับ
บรรยากาศดีครับ แล้วก็จะมีด้านหน้าผมไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับการเล่นน้ำนะครับ จะมีจุดสำหรับเล่นน้ำ อันนี้ก็เป็นจุดเดินชมวิวไปนะครับ
ก็รู้สึกว่าโอเคนะ
กินบรรยากาศนะครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ย พระอาทิตย์น่าจะสวยมากๆเลยครับ
บาท
ก็ถือเป็นการทุ่มทุนสร้างครับ ก็คุ้มค่าครับสำหรับค่าใช้จ่ายที่ราคา แปดสิบ บาทนะครับ ก็เปิด เก้าโมงเช้านะครับ ก็ปิดประมาณทุ่มครึ่งนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีที่พักให้เราได้พักด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เราก็สามารถจองได้นะครับ เนี่ยบรรยากาศสำหรับคนที่ชอบนะครับ มุมสวยๆเนาะ เป็นสาวๆใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายนี่สวยเลยครับ ต้องขออภัยนะกล้องไหวๆนิดนึงนะโอเคนะครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับแล้วก็ถ้าเดินไปสุดปลายทางนี่นะครับข้างหน้าก็จะเป็น ด้านหลังของหลังเขื่อนสิรินธรนะครับหลังเขื่อนสิรินธร ประมาณนี้นะครับ การให้ชมโดยรอบนะครับเดี๋ยวให้ดูแบบสามร้อยหกสิบองศารอบตัวผมเลยครับ อันนี้เป็นการบันทึกเสียงหลังจากที่เข้าไปชมแล้วนะครับบันทึกแบบไม่มีสคริปต์ <laughs> เดินไปบรรยายไปก็แล้วกันครับดูภาพไปบรรยายไปนะครับเนี่ยก็ถ้าใครเดินมานะ ก็สามารถมานั่งที่ตรงนี้ได้ตอนเย็นๆนะครับเรามานั่งที่จุดนี้นะครับสั่งอาหารเดินมารับประทานได้เลยนะครับ ก็ มันเหมือนร้านกาแฟทั่วๆไปครับแต่ว่าบรรยากาศคุ้มค่าเลยนะครับในพื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราสามารถนั่งชม บรรยากาศของ ลำโดมน้อยนะเขาเรียกว่าลำโดมน้อยเนาะอยู่ด้านหลังของตัว เขื่อนสิรินธรนะครับเป็นหลังเขื่อนสิรินธรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมครับ ในการทำคลิปผมไม่ค่อยชอบใช้เสียง background นะผมรู้สึกว่ามันมันกลบนะครับมันกลบแล้วก็ ทำให้บรรยากาศการดูมันเสียนอกจากช่วงที่เราไม่บรรยายนะครับเราก็อาจจะใส่ได้นะครับเนี่ยถัดจากจุดอ่านี่เป็นจุดรับประทานอาหารนะครับเป็นศูนย์อาหารอีกศูนย์หนึ่งนะครับที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของท่านก็คือ เป็นลำดมน้อยเป็น ที่อุบลเขาเรียกว่าพัทยาน้อยเนาะเป็นจุดชมวิวแต่ถ้าบ้านคล้ายๆกับทะเลสาบเนาะบรรยากาศดีเลยครับบรรยากาศดีจุดนี้เขาทำจุดให้นั่งชมวิวเยอะเลยนะครับเยอะเหมาะสำหรับการชมวิวในช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นด้านนั้นนะครับ ด้านนั้นส่วนด้านตรงข้ามด้านหลังผมก็เหมาะสำหรับการดูตอนเย็นนะครับพระอาทิตย์ตก ต้องขออภัยนะครับไม่ได้เขียนสคริปต์ก่อนแล้วมาถ่ายเลยก็อาจจะไม่ต่อเนื่องกันเท่าไหร่ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ ไม่ได้ตั้งใจนะครับขับรถผ่านแล้วเห็นป้ายเออ ลองแวะมาดูนะครับอนันตรีนคาบาน่าครับ ที่อำเภอสิรินธรนะครับถ้ามาจากจังหวัดอุบลนะครับก่อนที่จะเข้าไปถึงตัวของ ลำโดมน้อยนะครับประมาณสักกิโลหนึ่งนะครับเราก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ บรรยากาศสวยเลยครับ แล้วเจอกันในโอกาสต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ